สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายของวันที่นะครับของวันที่ 12 นะครับมิถุนายน 2567 นะครับสำหรับหุ้นไทยเที่ยงก็ออกไปแล้วนะครับ 7337 นะสุดยอดเลยเนาะ ถ้าอาจารย์ให้รอบเที่ยงทันก็คงจะหลุดนะเพราะอาจารย์ให้ 345 นะครับ 345 นะครับรอบเที่ยงอาจารย์คำนวณแล้วออกมาได้ 3 4 5 แต่เน้นที่ 4 กับ 5 นะมันมา 3 บนล่างเลยคราวนี้เสียดายนะ เน้นผิดตัว ถ้าเกิดลงให้ก็คงจะเสีย ก็คงจะ เสียละไม่ใช่ได้หรอกประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจมันไปไหนบ้าง ครับตามนี้นะครับเรามาชมกันเลยนะครับรอบบ่ายนะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ ครับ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  ครับ หุ้นไทยบ่ายนะครับเน้นบนนะครับเน้นบนนะครับพี่น้องทางภาคใต้นะ8901ขอเน้นที่8กับ9นะใครชอบ0กับ1ก็จัดไปนะครับ8 9 8อะไรบ้างครับ80 90 81 91 82 92 83 93นะครับ ครับ เดี๋ยวจะเรียงขึ้นมาให้นะครับ มองเห็นอยู่เนาะ เอาอันนี้ขยับเข้ามา เอา ตัวมันใหญ่ไปใช่ไหม เอาเล็กลงเนาะ มันมองไม่เห็น เอาครับ เห็นขนาดนี้มองเห็นไหม เห็นหมดทุก หน้าต่าง ครับเห็นหมดทุกหน้าต่างนะครับตามนี้เนาะ 0 1 2 3นะครับตามนี้นะครับ คุณชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ8กับ9นะอาจารย์เลือกที่8กับ9นะครับมันมี8 9 0 1นะครับใครชอบ0 1ก็จัดไปนะครับขอเน้นที่0กับ1นะ0กับ1นะครับนี่นะครับ เด่นที่สุดตรงนี้ข้างล่างเป็นชุดวินนะครับชุดวินนะอันนี้เป็นชุดวินนะ อันเดียวกันนั่นแหละประมาณนี้วินนะครับขอเลือกที่0กับ1นะครับเด่นอีกตัวหนึ่งนะอันนี้8กับ9ขอฟันธงที่9แล้วกันนะครับ ตามนี้นะครับเดี๋ยวไม่ทันคนไทยนี่ปิดไวมากเลย ปิดไวจริงๆ ตามนี้นะครับแบบด่วนๆไปเลยครับตามนี้นะครับขอขอบคุณมากๆ capture หน้าจอถ่ายภาพหน้าจอไว้จดไม่ทันมือแตะวิดีโอพักไว้นะครับขอขอบพระคุณนะครับแบบด่วนๆเฝ้าน้ำยูเฝ้าน้ำยู กลัวไม่ทันกันนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ